Extreme ยกสองนิ้ว เต็นท์อีเกิล roll bar Warrior Plus พบกับเจ้าเรนเจอร์จัดทรงใหม่ชุด Extreme สีดำหล่อๆ คันนี้ ราคานะคะจะเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าพัน บาท คันนี้จะเป็นรุ่น DBL นะคะ Wildtrak ของเรา เครื่องยนต์ ออโต้หก speed ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า จับคู่มากับชุดแต่งหล่อๆ เจ้า Extreme เหล็กรอบคัน เดี๋ยวไก่จะพาชมรอบคันกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ FC แฟนเพจฟอร์ดไก่พระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยวันนี้ไก่อยู่กับเจ้ารถ คันนี้นะคะจะเป็นหน้ามิติทรงใหม่เจ้าชุดเหล็ก เกราะเหล็กคันนี้นะคะ ฉายาเขาคือ Extreme คันนี้นะคะ จัดทรงใหม่ทั้งคันเลยนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak นะคะออโต้หก speed ตัวนี้ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ราคาตัวรถไม่รวมกับชุดแต่งที่หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นกับเก้าพัน บาท สีดำหล่อๆ คันนี้ จัดทรง Extreme นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นสกูปนะคะ ทรงฟีดแบบ two-tone เป็นน้องม้านะคะมัสแตง ส่วนกันชนหน้าเป็น Extreme นะคะ มาพร้อมกับไฟ สาม ดวงด้านหน้าเป็นไฟส้ม กระจังหน้าออกแบบพิเศษในส่วนของเจ้า Extreme เลยปั๊มโลโก้ Extreme ชัดเจนมาก ฟอนต์อักษร F O R D Ford ด้านในเลยหล่อแบบนี้เลย มาพร้อมกับห่วงนะคะ ห่วงด้านหน้าเป็นห่วงลากจูง ใหญ่ ๆ แบบนี้สามารถทำสีได้ request ได้นะคะ ห่วงหนาถึง หก นิ้วเลยเนาะลากจูงได้จริงนะคะ ดึงได้ สามจุดห้า ตันเลยตัวนี้ ในส่วนของกันชนหน้า Extreme ก็จะมาพร้อมกับไฟหรี่นะคะ ไฟหรี่กับไฟตัดหมอกมาให้ครบเซตเลย ในส่วนใต้ท้องนะคะ ใต้ท้องก็จะมีแผ่นกันกระแทกใต้ท้องของเจ้า Extreme มาด้วยเราทำการทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเพิ่มความมีมิตินะคะ ในส่วนของคันนี้ เราทำการยกสูงถึง สอง นิ้วเลยนะคะ จับคู่มากับปีกนกนะคะ ปีกนกปรับองศาป้องกันการกินหน้ายางของ B Option นะคะ มาพร้อมกับโช้คนะคะ เราทำการเปลี่ยนโช้คใหม่เป็นโช้ค สองจุดศูนย์ monotube สามารถปรับอิสระได้ถึง แปด ระดับ ปรับความนุ่มความหนืด เราปรับได้เลยหน้าหลังเลยนะคะ มีมาเป็นโช้คคู่เลย ในส่วนของยาง เจ้ายางใหญ่ ๆ เป็นยาง Cross Leader จับคู่มากับเจ้าแม็กของ B Protect คันนี้นะคะ หน้ายางอยู่ที่ สามศูนย์ห้า เลย คูณ สามศูนย์ห้า สิบสองจุดห้า แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ คันนี้ออฟเซ็ตลบลึกถึง สี่สิบสี่ ล้อใหญ่ๆ ตะลุยตะกุยเลยนะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้เนาะเรามียางมีล้อให้เลือกมากมายเลย ในส่วนของด้านข้างนะคะ ติดกาบข้างมาให้ด้วยนะคะ เป็นของวิสเตอร์ตัวนี้ mix and match ได้ลงตัวเลย การกระแทกนะคะ กาบข้างมีประโยชน์ ในส่วนของบันไดข้างก็จะเป็นบันไดเหล็กของ Hamer นะคะ เปิดประตูก็จะมีไฟส่องสว่างนะคะ มาพร้อมกับทรายกันลื่นทำความสะอาดได้ง่าย แค่ฉีดน้ำไล่ก็สะอาดเลยนะคะ ครอบมือจับเราใส่ให้กันเล็บกันรอย คิ้วกันสาดเราใส่ให้ เราติดฟิล์มให้รอบคันเลย ลูกค้าเลือกได้ ฟิล์มของเรานะคะจะเป็นหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ request มามีหลายยี่ห้อให้เลือกเลย ในส่วนของด้านบนเสริมนะคะ ตัวนี้จะเป็นเต็นท์นะคะ พร้อมนอน ตัวนี้จะเป็นของ Eagle นะคะ ในส่วนของเต็นท์สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลนอนได้ถึง สี่ คน กางออกทริป on tour ที่ไหนสบายมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบในส่วนของทริปนะคะ ไก่แนะนำเลย ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ จะเป็น หก นิ้วแบบฟันเฟือง request ได้นะคะ มีแบบฟันเฟือง มีแบบบุดเงิน แล้วก็มีแบบ หก นิ้วเรียบสั่งได้เลยเดี๋ยวไก่จัดให้เลย ในส่วนของ roll bar เราใส่ roll bar Warrior นะคะ รุ่นนี้จะเป็น Warrior Series Plus มาพร้อมกับ ไฟส่อง กระบะแบบนี้และไฟเบรกดวงที่ สาม นะคะ ในส่วนของเจ้า Warrior Plus ด้านบนเรากดสวิตช์จะมีไฟนะคะ จะเป็น spotlight light bar ให้ด้วย พร้อมทิปมาก ในส่วนของกระบะนะคะเสริมนะคะ เพิ่มพิเศษมาเป็น roller roller ไฟฟ้านะคะ คันนี้เราเพิ่มมาให้ด้วยปรับด้วยไฟฟ้าเลยนะคะ แผ่นปิดฝาท้าย Ford ฟอนต์ F O R D สีดำ background ใหญ่ๆ คันนี้เราเสริมให้ด้วย เว้นเว้ากล้องถอยจอดให้แบบลงตัว ในส่วนอักษรอะคริลิกเรนเจอร์ใส่ให้เรียบร้อย ในส่วนครอบฝาท้ายเราครอบไฟท้ายเราใส่ให้ กันชนท้าย เป็นรุ่นยอดนิยม Nova Series ของ Hamer มาพร้อมกับห่วงแดงลากจูง ไฟหรี่มาให้ไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้ มีปากนกแก้วไว้ให้เลยสำหรับทริปลากรถลากเรือ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันบ้างว่าเจ้าสปอร์ตหรูหรามากแค่ไหน ในส่วนของภายในนะคะ คันนี้นะคะ ออกแบบมาแบบให้แบบสปอร์ตและลงตัวมากเลย เป็น เบาะหนังเดินด้ายตะเข็บของสีส้มเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Wildtrak เลยนะคะ มาพร้อมกับปุ่มนะคะ push start นะคะ มาพร้อมกับ ที่ปรับนะคะ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นปรับไฟนะคะ ปรับไฟเป็นไฟออโต้หรือไฟสูงไฟต่ำไฟเรือนไมล์นะคะ พวงมาลัยของเราเป็นไฟฟ้า multifunction จอกลาง สิบ นิ้ว จอของเราจะเป็น Sync โฟร์เอ นะคะ จอใหญ่ขนาด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้วเลย เกียร์นะคะออโต้หก speed ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้ากันเลย ในส่วนของเจ้า Ranger Wildtrak คันนี้นะคะ มีตั้งแต่รุ่นออโต้หก speed แล้วก็มีรุ่นตัวท็อปเลยก็จะเป็นออโต้สิบ speed นะคะ ราคาจำหน่ายหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน และเป็นตัวสี่คูณสี่นะคะ ราคาหนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน มีให้เลือกถึง หก เฉดสี อยากได้สีไหน ทักแชท add ไลน์เมมเบอร์โทรมานะคะ ติดตามไก่ได้ที่ช่อง YouTube Channel Ford ไก่พระนครออนไลน์ TikTok ของ Ford ไก่ และช่องทางของเพจ Ford ไก่ไก่จะลงคลิปไว้ให้ กลับไปดูคลิปย้อนหลังหรือไก่จะไลฟ์สดไว้ให้ลูกค้าที่อยากได้เป็นแนวทางของการแต่งอย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอส่งมาให้ไก่สำหรับวันนี้ไก่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของเพจฟอร์ดไก่ด้วยนะคะ วันนี้ไก่ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ